น่ารักทุกคน วันนี้น้องถุงทองหยิบไพ่ขึ้นมาได้เป็นไพ่ Six of Swords หรือไพ่6ดาบค่ะ ไพ่ใบนี้ไม่ได้พูดถึงการหนีปัญหานะคะ แต่พูดถึงการพาตัวเองออกจากที่ที่ใจเหนื่อยเกินไป Six of Swords คือพลังของการย้ายใจจากความวุ่นวาย จากความเจ็บปวด ไปสู่ที่ที่สงบกว่าเดิม แม้จะยังไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร ถ้าวันนี้แม่ๆรู้สึกว่า ใจมันหนัก เรื่องเดิมๆยังไม่จบ แต่ก็ไม่ไหวจะอยู่ตรงนั้นต่อแล้ว ไพ่ใบนี้กำลังกระซิบว่า ไม่เป็นไรนะ เราไม่ได้หนี เราแค่กำลังดูแลตัวเอง การไปต่อของ Six of Swords ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องหายดี แค่ค่อยๆพาใจตัวเอง ข้ามผ่านช่วงนี้ไปก็พอแล้วค่ะ บางเรื่องเราอาจยังไม่ได้คำตอบ แต่การเลือกออกเดินก็เป็นคำตอบที่อ่อนโยนกับหัวใจแล้ว วันนี้น้องถุงทองอยากฝากถึงแม่ๆว่า ถ้าใจเริ่มเบาขึ้นนิดนึง ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้น้องถุงทองจะมาดูไพ่ให้แม่ๆใหม่อีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ